โอ้โห เฮ้ยอีแดงอีแดงไม่ใช่อาหารมึงอาหารปลา ฝนตก มาให้อาหารปลาแบบชิวๆอันนี้ทางนี้ใช้รถไถเล็กทำนะครับเนี่ย โอ้โห ไม่แนะนำให้ทำตามนะอันตราย เนี่ยใช้ผันดันเอ้ยไม่ใช่ไม่ได้ใช้ผันดันครับผันปั่นทำ อุ้ยลื่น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  นะฝนตกมาให้อาหารปลาแบบเล่นๆโอ้โห อุ้ย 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 อม เนี่ยปลาเลี้ยงกึ่งธรรมชาติครับให้กินพวก เศษผักผลไม้มะละกอกล้วยใบมะละกอต้นมะละกอ เนี่ย
แล้วก็
อ้าวให้หวานหวานหวานเฮ้ยรอถือร่มทำไรเนี่ย โอ้โหถือร่มมาแล้วไม่กลางมึงเอาหวานอาหารปลาให้ปลาเร็ว
อืม
กางร่มให้ลุงหน่อย กางร่มให้ลุงดิ
ฮะ
กางร่มให้ลุงด้วย
แล้วถึง
กางไม่ถึงเอาเนี่ยนั่งลงแล้วเนี่ย
อันนี้ก็ห้องหนูห้อง
เอาถือมาถืออาหารปลาตามมาเลย
เฮ้ย หวานนี่
เดี๋ยว
ลุงอีเล็กมันจะมาแย่งอาหารปลากิน อาหารปลา แย่งอาหารปลา เพชรจะกินหมดเลยอ่ะ อีห่า เออ เออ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 
เอามานี่มานี่เอานี่เอานี่มานี่
ได้เวลาเป็นแล้ว โอ้โอ้โห
เอาไปหวานเอาไปหวาน
ลุงถ่ายรูปเถอะเด้อ
เอาหวาน หวานดิ เออหวานเยอะเข้า
เต็มไปเลย
มาเยอะเลย เอาปลาไปไหนหมดวะเนี่ย
โอ้ปลาหมดเลย
ฝนตกปลาไม่ขึ้นเลยเว้ย
เห็นปลา
เอาหวาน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 
ปลามันกลัวเป็นไข้เหรอด้วย
หวานไปเลยดิ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแม่อย่ามายุ่งโอ๊ยอย่ามายุ่ง ไอ้ โอ๊ย
นี่ครับปลา เนี่ยปลาครับโอ้โหแต่มองไม่ค่อยเห็น เป็นปลานิลครับ เลี้ยงแบบธรรมชาติ เนี่ย ให้หลานหวานอยู่ <laughs> ปลาไม่ค่อยเห็นตัวเท่าไหร่ ไม่ค่อยขึ้นเนี่ยนี่โอ้เนี่ยตัวเล็กๆเนี่ย ให้กินพวกใบมะละกอลูกมะกอกล้วยเศษผักเศษอาหาร นี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดักพรต่อผมจะหยุดแล้ว